สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับวิธีการผลิตลูกประคบสมุนไพรกันค่ะ การผลิตลูกประคบสมุนไพร คือการใช้สมุนไพรหลายๆชนิดมาห่อรวมกัน ส่วนใหญ่เป็นสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหย โดยนำมานึ่งให้ร้อน ประคบบริเวณที่มีอาการปวด หรืออาการเคล็ดขัดยอก ขั้นตอนแรกให้ทำการคัดแยกสมุนไพรก่อน จากนั้นนำสมุนไพรมาล้างทำความสะอาดอย่างน้อยสองน้ำ ก่อนที่จะนำสมุนไพรไปตากแห้งนั้น จะต้องนำสมุนไพรไปสับหรือซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน แล้วจึงนำไปใส่ในตะแกรง หรือภาชนะที่มีความโปร่งใสก่อนนำไปตากหรืออบให้แห้ง เมื่อทำการตากสมุนไพรแห้งแล้ว จะต้องนำสมุนไพรไปบดให้พอหยาบก่อน จึงจะสามารถนำสมุนไพรไปผลิตและแปรรูปเป็นลูกประคบสมุนไพรได้ จากนั้นนำสมุนไพรที่บดแล้วมาผสมตามอัตราส่วนที่ต้องการ ใส่ลงในถุง และทำการจับปากถุงเขย่าพอให้ส่วนผสมเข้ากัน เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว จึงทำการห่อลูกประคบสมุนไพร จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วจึงนำไปบรรจุใส่ถุงบรรจุภัณฑ์ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันสิ้นสุดกระบวนการในการผลิตลูกประคบสมุนไพร เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับนำไปจำหน่ายแล้วค่ะ